สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการเชื่อมต่อนาฬิกากับแอปพลิเคชันของนาฬิการุ่น C8 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการใส่ซิมที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งานเรียบร้อยเลยนะครับผมแนะนำเป็นซิมแบบไม่ลด speed ครับ เป็นโปรแบบไม่ลด speed จะช่วยให้แต่ละฟังก์ชันใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากทำการใส่ซิมปิดเปิดนาฬิกาใหม่หนึ่งครั้งนะครับ จะมีเป็นรูปเครือข่าย สี่ขีดเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น สี่จี แล้วก็จะนี่ครับสัญญาณลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะครับจะเป็นสัญญาณของอินเทอร์เน็ตใช้งานได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้เลยครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับรองรับได้ทั้งระบบ iOS และก็ Android นะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม แอปเลยครับ Selector หนึ่ง สอง แล้วก็ WONLEX นะครับ แอดมินเลือกเป็น Selector สอง นะครับ หลังจากทำการลงทะเบียนสมัครบัญชี แล้วก็ได้รหัสผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งของเราจะมีคลิปวิดีโอการลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วครับทำการใส่บัญชีก่อนเลย หลังจากนั้นนะครับพื้นที่นี่เป็นเอเชียและโอเชียเนียนะครับย้ำนะครับแล้วก็ทำการกด login นะครับเรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากนั้นครับเข้าที่ของฉันนะครับอ่าแล้วก็รายการอุปกรณ์นี่คือสำหรับคนที่มีเชื่อมต่ออุปกรณ์เดิมแล้วนะครับก็ทำการกดเพิ่มอุปกรณ์ได้เลยครับสแกน คิว อาร์ code ครับ คิว อาร์ code นะครับจะอยู่ที่แถบนะครับติดมากับตัวสายครับหรือว่าเข้าที่เมนูก็ได้ครับเมนูที่ตัวนาฬิกานะครับนี่ครับจะเป็น คิว อาร์ code ครับใช้รหัสลงทะเบียนนะครับนี่ครับแล้วก็สแกนได้เลยครับ นี่ปั๊บ แล้วก็ใส่ชื่อน้องนะครับ เรียบร้อยครับอันนี้ก็กำหนดสถานะได้เลยครับ จะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอื่นๆ ก็สามารถตั้งชื่อความสัมพันธ์หรือว่าเป็นคุณลุงคุณป้าแล้วแต่เราจะตั้งได้เลยครับผมเลือกเป็นคุณพ่อนะครับ ภาพเรียบร้อยครับ อันนี้ใส่เบอร์โทรของนาฬิกาใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็กดตกลงได้เลยครับ เรียบร้อยครับอ่ะทีนี้ก็ นี่ครับเข้าใช้งานในฟังก์ชันต่างๆ ได้เรียบร้อยแล้วครับ